เกิดมาสร้างบารมีแล้วก็ต้อง
สร้างบารมี
ซึ่งมีทั้งหมด
สิบทาน
ข้อที่หนึ่งคือ
ทานบารมี
จ้าทานบารมีเป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์สมบัติ ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมีของเราในภพชาติต่อไปในอนาคต ถ้าเรามีโภคทรัพย์สมบัติแล้ว เราก็จะมีความสะดวกสบายในการสร้างบารมี ครบถ้วนบริบูรณ์ทั้งสิบทัศเลยนะจ๊ะ จะทำทานก็สะดวกรักษาศีลก็สบายจะบำเพ็ญเนกขัมมะหรืออะไรต่างๆนั้น ก็ง่ายทั้งหมด ไม่ช้าบารมีสิบทัศของเราก็จะเต็มเปี่ยมบริบูรณ์เหมือนพระบรมโพธิสัตว์ของเรา เมื่อตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต เริ่มต้นท่านก็ต้องสร้างทานบารมีก่อนต้องให้ชีวิตไม่ลำเค็ญนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องเดินตามรอยของพระองค์ท่านทีเดียว เราจะไปหวังพึ่งใครเลย เราทำตามต้นบุญต้นแบบที่ดีคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ สมัยที่ท่านสร้างบารมีท่านทำอย่างไรเราก็ต้องทำอย่างนั้น เมื่อท่านเป็นอย่างไรเราก็จะเป็นอย่างนั้นคือหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เช่นเดียวกับพระองค์ท่านนะจ๊ะเมื่อบารมีของเราเต็มเปี่ยมบริบูรณ์เพราะฉะนั้นเราคือผู้
ออกแบบชีวิต